Asean ย่อมาจากอะไรครับ The Association of Southeast Asian Nations สมาคมเนี่ยนะฮะของชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมด สิบ ประเทศ เรามาออกเสียงให้ถูกต้องกันด้วยนะครับ แน่นอนครับ อันดับที่หนึ่งเลยก็คือเมียนมาหรือว่า Burma ประเทศเมียนมานะครับก็เปลี่ยนเป็นเมียนมามาแล้วนะครับ แต่ชาวพม่าหรืออะไรที่มาจากพม่าเขายังเรียกว่า Burmese อยู่นะครับ Burmese เมืองหลวงคืออะไรครับ ย่างกุ้ง ไม่ใช่ย่างกุ้งนะครับเขาทีนี้เขาย้ายเป็นเนปิวดอร์ไปแล้วนะครับเนปิวดอร์นะครับ แต่แน่นอนครับย่างกุ้งก็เป็นเมืองหลวงเก่าของเขาเนี่ยนะครับ และฝรั่งนะครับเขาออกเสียงว่าไงครับ ย่างกุ้ง ภาษาอังกฤษนะครับ ฮะ grilled prawn ไม่ใช่ครับมันกุ้งย่างครับ ข้อเสียงอะไรครับยังก่อนยังก่อนเหมือนคล้ายๆ กินข้าวไหมยังก่อนยังไม่หิวยังกอนนั่นเองครับยังกอนที่จริงฝรั่งเคยเรียกแรงกูนนะฮะที่จริงประเทศพม่าเนี่ยจะมีการแบบอดีตกับปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะ อย่างเช่นฝรั่งเรียกแรงกูนนี่ก็เป็นยังกอนเมื่อก่อนเรียกเบอร์มาเป็นเมียนมาแต่อย่าลืมนะครับคนที่มาจากพม่าเขาก็ยังเรียกว่า Burmese กันอยู่เนี่ยนะครับผม
พบกับรายการ Click รายการที่จะทำให้คุณคลิกกับวิชาที่เคยงงที่ Mahidol Channel